ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบอกสำหรับ FC บางคนบางท่านนะครับ ที่ยังตามว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่เนาะครับเนาะ อันนั้นก็เข้าใจว่าความคิดเห็นส่วนบุคคล เฮาบ่สามารถสิไปก้าวล่วงในตรงนั้นได้เนาะครับเนาะ ซึ่งบางคนนี่ก็ว่าผู้ใหญ่บ้านนี่ ลาวร้องเพลงแบบใดครับ ลาวบ่แม่นร้องดอก ลาวแค่ท่องจำไปแค่นั้นนะครับ หรือว่าด่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ จั่งเสียงร้องส่ำปานเยี่ยวใส่สังกะสีจั่งซี้ หรือว่าไปด่าบักขี้คนดอกจั่งซี้เนาะครับเนาะ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็บอกนะครับ ว่าลาวบ่ได้แม่นศิลปิน ลาวคือผู้บริหารโตเกียวมิวสิกนะครับ ถามว่าร้องได้ มันก็ดีคือเก่าล่ะครับ ดีกว่าอดีตศิลปินที่เคยอยู่นำลาวด้วยซ้ำนะครับ ณ ตอนนี้เสียงหลงเสียงแหลแหลงไปแล้วครับ แล้วก็ร้องบ่เข้าคีย์ ค่อมคีย์ไปนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนี่ ลาวยังร้องตามคีย์นะครับ ฟังเบิ่งให้ดีนะครับว่ามันเป็นจั่งใด ลาวทำหน้าที่ผู้บริหารครับ ลาวก็เฮ็ดของลาวนะครับ หรือว่าพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งมันสวนทางกับบางคน แฮ่งร้องแฮ่งไปเรื่อยครับ เห็นคลิปแต่ละคลิป เคยไปเบิ่งคอมเมนต์เขาบ่ว่าเขาคอมเมนต์กันแบบใดเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นเอามาลงนี่ ส่วนผู้ใหญ่บ้านลาวก็ไปสไตล์ของลาวครับ เพลงใดที่ร้องได้ ลาวก็ร้องครับ ถามว่าดีบ่ มันก็ดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าเข้าจังหวะ บ่ได้ไปค่อมคีย์ ถามว่าลูกคอมีบ่ ลาวก็มีอยู่ครับ แต่ว่าลาวก็อย่างที่บอกครับว่าลาวคือผู้บริหาร เฮ็ดได้แบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ ส่วนสิตามว่าลาวนั่นบ่ บ่เป็นหยัง อยากตามมาโลดครับ ว่าไปโลด ลาวก็บอกล่ะ แนะนำได้ลาวก็สิแก้ไขในสิ่งที่แนะนำลาวมานั่นนะครับ ลาวพยายามฝึกหัดให้มันดีขึ้น เบิ่งติล่ะ แต่ละ EP ที่ลาวเฮ็ดนะครับ มันแตกต่าง มันปรับปรุงไปตลอดล่ะครับ บ่แม่นซ้ำๆซากๆ คือเก่า ส่วนสิว่าแบบนั้นบ่ครับ ลาวบ่ได้ถือสาครับ แต่บางคำที่บอกว่าเฮ็ดแบบนี้ไปร้องโลด มึงไปอยู่ไสก็ตาม มึงก็บ่แม่นแมนคือเก่า เบิ่งนิ้วมึงแหน่ จั่งซี้นะครับ คนนี่มันเบิ่งภายนอกเด้ มันสิมองไปแบบนั้นล่ะครับ ตอนนี้ นั่นล่ะตัวตนที่แท้จริงมึงออกแล้ว มันไปจั่งซี้เด้ครับ คนเฮาบ่ได้เบิ่งความสามารถแล้วครับ ตอนนี้ มันเป็นอคติที่ต้องเว้าต้องว่ากันเนาะครับเนาะ มันก็แค่นั้นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ตาม ถ้าเฮาบ่มัก เฮาก็แค่เลื่อนผ่าน เฮาก็บ่ต้องไปสนใจ หรือบางคนเห็นแนว เห็นหน้า เห็นรูปซื่อๆ กูก็บ่อยากเบิ่ง ก็บ่มีผู้ใดบังคับให้เบิ่งนะครับ ก็ไปเบิ่งอันอื่นตั๊วครับ มักอันใดก็เบิ่งอันนั้น โทรศัพท์หรือว่าทีวีก็อยู่ในมือเฮานี่ล่ะครับ เฮาสิกดรีโมทหรือว่าสิเลื่อนผ่านอิหยังนั่นนะ มันก็บ่ได้ยากดอกครับ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของไผของมัน ถ้าคิดว่าตัวเจ้าของร้องดีกว่า ก็ร้องเองครับ บ่ต้องไปฟังเพิ่นร้อง แต่ว่าคนเฮานั่น มันบ่เป็นแบบนั้นคือเก่าล่ะครับ มันต้องหาเรื่องหาราวเข้าไปเว้าไปว่ากัน มันก็แปลกคือกันล่ะครับ คนเฮานี่ พออยู่ดีๆ นี่ สิบ่ค่อยอยากอยู่เด้ ต้องหาต่อยจั่งซั้นจั่งซี้ คือเว้าง่ายๆ ก็คือโรคจิตอ่อนๆ นะครับ บ่ซั้นนอนบ่หลับ จั่งซี้ก็มีเด้คน ถามว่าต้องกินยาบ่ อันนั้นก็อาจสิบ่ถึงขั้นกินยาล่ะครับ ส่วนบางคนนะครับ คิดแบบอกุศลคักๆ ก็มีเด้ครับ มันแบบ โอ้โห บางเทื่อนี่ ฟังคำเว้า มันก็แทบบ่อยากฟังพู้นล่ะครับ มันด่าแบบ คือบ่อยากให้เจอหน้ากันเลยล่ะครับ เห็นหน้ากันบ่ได้พู้นก็มีเนาะครับ จักสิว่าจั่งใดแหน่แหล้วครับ นั่นคือความคิดของคนเนาะ มันนานาจิตตังนะครับ เว้าจั่งใดก็คงสิบ่เฮ็ดให้คนที่มีอคติกลับมาฮักกันได้ดอกครับ มันยากครับ อิหยังก็ได้ ถ้ามันมีแผล ถ้ามันบ่ถูกใจแล้วบ่ครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่กลับมา สิอ้อนวอนแบบใดก็ยากครับ เพราะหยัง เพราะมันเบิ่งบ่ดีแล้ว ความดีแม่นสิเฮ็ดกันมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งก็ตามเด้อ ถ้าเฮ็ดครั้งเดียวเสียเนี่ยคือจบนะครับ มันเปรียบเทียบกันแบบนั้นล่ะครับ อย่างที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มันก็ย้อนความไว้วางใจของแต่ละคนนั่นล่ะครับ เมื่อมาเจอเหตุการณ์ที่ตัวเจ้าของรับบ่ได้แล้ว เมื่อหนีตีจากออกมา มันก็เลยแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายว่า เฮ็ดแค่นี้ เรื่องแค่นี้ มันให้อภัยกันบ่ได้เลยบ่ นี่แหละครับ คำว่าแค่นี้ มันแบบใดครับ แต่ละคนความอดทนมันบ่ส่ำกันครับ บางคนแทบสิลงมือด้วยซ้ำนะครับ ด้วยความรุนแรงพู้นล่ะ บางคนมันอดทนบ่ได้ครับ โตเจ้าของ ขนาดว่าคิดว่าสิบ่เฮ็ดแบบใด สินิ่งๆ แต่มันก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าครับ มันมองแล้วว่า สิ่งนี้มันบ่ถูกต้อง ข้อยอยู่บ่ได้แล้ว ข้อยก็ต้องไปนะครับ พอไปแล้วบางคนก็ยังตามว่าจั่งซี้แหละครับ มันก็บ่เป็นหยังครับ ว่าโลด อย่าสิไปเจ็บปวดกับมันครับ ผู้ใดอยากว่าจั่งใดก็ว่าไป เฮาก็เฮ็ดของเฮาให้มันดีที่สุดล่ะครับ ทำตามหน้าที่ของตัวเจ้าของ มันก็แค่นั้นล่ะครับ มันสิเอาทุกเรื่องราวมาแบกไว้กับเจ้าของ มันก็บ่แม่นครับ เพราะหยัง สุดท้ายเฮาก็เป็นคนที่ต้องดูแลบริหารลูกน้องอยู่แล้วครับ มันต้องเฮ็ด มันต้องสู้ต่อไปครับ ตอนนี้ลาวนะถือว่าตั้งตัวได้แล้วก็ว่าได้ล่ะครับ ผู้ใหญ่บ้านนี่ ลาวเริ่มแข็งแกร่งขึ้นครับ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ ลาวบ่ยอมกลับไปอยู่กับสิ่งเก่า จมกับอดีต นี่แหละครับ มันดีที่สุดแล้ว ทุกอย่างความจริงมันเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆ ล่ะครับ ธาตุแท้ของคนของมนุษย์นี่ อิหยังมันสิค่อยๆ ออกมาล่ะครับ คนก็สิรู้ รับได้บ่ได้ มันก็แล้วแต่ความคิดจิตใจของไผของมันนั่นล่ะครับ เบิ่งเอาโลดครับว่า โตเจ้าของเฮ็ดดีหรือบ่ดี ทุกคนรู้ สังคมรู้นะครับ อยู่ที่ยอมรับได้หรือบ่ได้ มันก็แค่นั้นล่ะครับ